ส่องบ้านกวางกมลชนกหายไปใช้ชีวิตในสวน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกในอดีตที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือกวางกมลชนกโกมลทิติ หรือชื่อจริงเดิมกมลากมลทิติ ปัจจุบันอายุ 55 ปี เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2510 เป็นนักแสดงพิธีกรนางแบบและนักร้องชาวไทย มีผลงานสร้างชื่อจากบทอังสุมาลินในละครเรื่องคู่กรรม ที่แสดงนำร่วมกับเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต โดยทางด้านชีวิตส่วนตัว เธอได้แต่งงานกับน็อตนุติเขมาโยธิน มีบุตรด้วยกัน2คนคือน้องเนทและน้องเนย โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านสวนร่มรื่นของสาวกวางที่ต้องบอกเลยว่าหลังใหญ่และน่าอยู่มากสำหรับบ้านของครอบครัวเขมาโยธินนั้นต้องบอกเลยว่าน่าอยู่มากๆ เพราะมีสวนและต้นไม้อยู่รอบบ้านร่มรื่น โดยเฉพาะเจ้าของบ้านปลูกมะเฟืองไม้ยืนต้น และอีกหลายๆต้นที่เติบโตงอกงามออกดอกออกผลเป็นอย่างดี ดังนั้นพื้นที่นอกตัวบ้านจึงกลายเป็นหนึ่งสถานที่ทำกิจกรรมของครอบครัวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานเล่น ทำสวนปลูกต้นไม้หรือแม้แต่เล่นน้ำ อีกมุมหนึ่งที่เห็นกันบ่อยๆจาก IG ส่วนตัวของกวางกมลชนก คือมุมห้องนั่งเล่นที่มีชั้นหนังสืออยู่ด้านหลัง ซึ่งล่าสุดกวางก็เลือกมานั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงตรงมุมนี้ไปดูมุมอื่นๆของบ้านกันต่อดีกว่า และก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเรื่องนี้น้อยคนที่จะรู้ ถ้าไม่บอกก็คงไม่มีใครรู้ เมื่อนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ชื่อดังกวางกมลชนก ภรรยาคนสวยของน็อตนุติ ได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับนักแสดงหนุ่มชื่อดังบิ๊กสรุตที่ทั้งคู่เคยแสดงละครด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องบ่วงใบบุญ โดยอดีตนางเอกและนักแสดงชื่อดังกวางกมลชนก ได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับนักแสดงหนุ่มชื่อดังบิ๊กสรุตพร้อมแคปชั่นว่าบิ๊กครับไม่ต้องไหว้พี่บ่อยขนาดนั้นก็ได้นะครับ พี่น็อตบอกให้เล่นกับบิ๊กเต็มที่เลย เพราะยังไงยังไงบิ๊กก็คือน้อง แต่ทว่าคืนนี้คุณเกริกรับกรรมไปก่อนนะจ๊ะ อีกไม่นานดอกรักจะตามไป ฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก ทั้งนี้แฟนละครเข้ามาคอมเมนต์รัวๆลุ้นฉากนี้ในละคร ขณะที่ก็มีแฟนๆเข้ามาถามด้วยว่าในชีวิตจริงพี่บิ๊กเป็นญาติไหมครับพี่กวาง ซึ่งสาวกวางก็เข้ามาตอบด้วยว่าลูกพี่ลูกน้องของพี่น็อตค่ะ